เปรี้ยวมัน
เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
นี่ เจอแล้วเจอแล้วนะครับผมร้านเจ้าดัง
สาว พี่
นะครับผม
สองชุดเปรี้ยวมันสองชุด
ร้านเดิมร้านเดิมนะครับ
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่สาว เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
เปรี้ยวมัน
พี่สองชุดนะจ๊ะ สาวครับ
ชิมก่อนครับ
เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบพี่
เปรี้ยวเลย
เอากี่ชุดพี่สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
ลูกค้ายังแน่นๆเหมือนเดิมนะครับ
นี่ดูคนนะ มา
คนเยอะคนเยอะเหมือนเดิม
พี่คนนี้สองพี่เอากี่ชุด มา
<laughs>
เอากี่ชุดพี่ เดี๋ยวเดี๋ยวรอก่อนพี่เอากี่ชุด สองชุดเหมือนกันสองใหม่เลยพี่คนนี้เอาจะเปรี้ยว พี่เอากี่ชุด ชุดเดียวสามสิบได้เลยเลยเอาเนี่ยพี่มาเลย สองนี่ส่งให้พี่คนนู้นก่อนพี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันพี่
ปีนี้ ปีนี้ทางร้านก็ขยับ
สามสิบบาทครับพี่
ขยับเข้ามาอยู่ข้างในแล้วนะครับ อยู่โซนด้านในนะครับ
เอากันครับพี่ เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ สองชุด เมื่อกี้ส่งให้ใครสองชุดอ่ะ ยังไม่ส่ง พี่คนนี้ส่งเลยเปรี้ยว สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่เปรี้ยวกี่ชุด สามสิบสองชุดห้าสิบสองชุด ครับผม
ลูกค้ายังแน่นเหมือนเดิมนะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามของดีลอยมาแล้วครับพี่เร็ว มีไม่เยอะนะครับพี่ปีนี้มะม่วงหายากนะครับ ผมไหมครับพี่เร็วสองชุด ขอบคุณครับพี่สาวมาอีกแล้วตังทำเอฟ ผมไหมครับพี่เร็ว
<laughs>
สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่เร็ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลยครับพี่ ผมพี่เอาสองชุดพี่นะ พี่พี่โอนมาแล้วใช่ไหม เหมือนกันครับเหมือนกันทำสูตรเดียวครับพี่
เหมือนกัน
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันกับพี่เร็ว
โยกไหมพี่
สามสิบสองชุดห้าสิบไปเลย ของเราอ่ะมั่นใจของเราอยู่แล้ว ลูกค้าของผมเยอะที่เนี่ยเยอะมาก
ครับ
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่สามสิบสองชุดห้าสิบเลยครับ
คือเป็นร้านของเฮียแกเนี่ยมาบูมก่อนเลยนะผม
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เร็ว
แต่ก่อนขายโคตรดีนะครับผม
สามสิบสองชุดห้าสิบเลยครับ เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เร็วสามสิบสองชุดห้าสิบ
ก็แวะมาอุดหนุนได้นะครับทุกคน กับงาน
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เร็วสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
นี่นะครับ
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่สามสิบสองชุดห้าสิบครับเอาม่วงขึ้นหน่อยม่วงกันหมดแล้ว
เติมเติม
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่สาว อ๋อไม่อยู่เหรอ
ช่วงนี้
ตักก่อนก็ได้
เพิ่งจะสี่โมงนะครับเพราะว่าช่วงค่ำๆใช่ไหมครับ
โอ้สี่โมงลุม สี่โมงยังลุมขนาดนี้
ช่วงค่ำๆนี่เยอะกว่านี้นะเนี่ย
มาไม่ทันไรขายประเดิมเป็นเป็นหมื่นแล้วนะ
ครับ
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เร็วเพิ่งมาตั้งร้านอ่ะตอนบ่ายสอง
อ๋อครับ
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่เร็ว สามสิบสองชุดห้าสิบเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลยชุดสามสิบบาทเลยเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับแม่สามสิบสองชุดห้าสิบครับอร่อยนะครับ โลละสามสิบสองชุดห้าสิบเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลยชุดสามสิบบาทเลย เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่เร็ว เปรี้ยวเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่สาว สามสิบสองชุดห้าสิบเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลย
ดู ดูกองมะม่วงซะก่อน
ชุดละสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ชาย เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เลยเปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ สองชุด
อุ้ยไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวหนูหิวน้ำ
เปรี้ยวเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่พี่นี่สองชุด เอากี่ชุดพี่สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
สับกันกระจายครับ พี่จ๋า เรียบร้อย
สองชุดต่อเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่สาว สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
ทีนี้ทางร้านทางร้านพ่อค้าก็จะขยับเข้ามาอยู่โซนด้านในนะครับผม
เปรี้ยวมาสองชุดนะ สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เร็วเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับเฮีย เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับ เปรี้ยวเลยกับเปรี้ยวมันครับเอากี่ชุดพี่สามสิบสองชุดห้าสิบครับ สามสิบบาทครับพี่ชุดหนึ่ง ชุดละสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่เร็วชุดเดียว เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เร็ว เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลย ชุดละสามสิบบาทครับพี่ รับตังค์หน่อยพี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ พยายามมองหน้าลูกค้าตรงข้างหน้าหน่อยเปรี้ยวเลย เปรี้ยวมันอร่อย พี่สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ พี่หนูครับพี่สองชุด เปรี้ยวมันสองชุดนะ สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่เร็วเจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามครับพี่สองชุด เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลยครับพี่ชุดละเอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับแม่อร่อยนะครับ เอา เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ ส่งมา ชุดละสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
โอ้แล้วค่ะ
ขอบคุณครับพี่แม่กี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับแม่
สองชุดห้าสิบ
ได้สองชุดห้าสิบครับแม่
อ่าสองชุด
สองชุด
อ่าเห็นไหมแม่บอกต้องต้องสองชุด
สามสิบสองชุดห้าสิบไปเลย ครับแม่สองชุดพี่คนนี้สองชุดสามสิบสองชุดห้าสิบไปเลยเจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามครับพี่
แม่ครับ
นี่ครับพี่
ถุงใหญ่ๆไม่มีเหรอ
ไม่มีถุงใหญ่นะแม่ถุงพอดีลูกครับแม่สองชุดต่อ
<laughs>
สามสิบสองชุดห้าสิบเลย สองชุดนะเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับ
เปรี้ยวมัน
เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
สองชุด
สองชุดออน ฟังมาหน่อยแยกประสาทเร็วๆหน่อยแม่กี่ชุด สองชุดสองชุดหมดเลยเปรี้ยวนี่สองชุดสองชุดห้าสิบไปเลยเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่
เปรี้ยวมัน
เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่สองชุดเหมือนกัน
เอาสองชุดค่ะ
พี่สาวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบพี่ กี่ชุดดี สองชุดเหมือนกัน สามสิบสองชุดห้าสิบเลยเจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลยเปรี้ยวเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับ
ลูกค้าแน่นร้านนะทุกคนดู
เปรี้ยวกี่ชุดพี่สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนนะครับลูกค้าก็เยอะเหมือนเดิมนะครับ
สามสิบชุดเดียวนะครับพี่นี่ครับ สาว สามสิบสองชุดห้าสิบไปเลยชุดเดียวนะครับพี่ สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวมันนะพี่เอากี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
ได้พี่
พี่สาวจ๋าชิมเลยจ้ะ
เดี๋ยวนะ
พี่สาวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบสองชุดชิมก่อนเลยจ้ะเดี๋ยวมันเลอะมือพี่ สองชุดนะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามของดีดอนเมืองเลยครับพี่เร็วชุดสามสิบบาทเลย สองชุด สามสิบสองชุดห้าสิบขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ สามสิบสองชุดห้าสิบไปเลย มีไม่เยอะนะครับพี่ปีนี้มะม่วงขาดนะครับเปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่สาวเอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวเลยเปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ เปรี้ยวกี่ชุด สามสิบสองชุดห้าสิบ ชุดเดียวสามสิบบาทครับพี่ สามสิบสองชุดห้าสิบไปเลย เจ้าขอบคุณครับพี่สาว สแกนได้เลยครับพี่ข้างหน้าเลยครับพี่ สามสิบสองชุดห้าสิบครับป้าเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับแม่ เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับ ชุดละสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมัน
จ่ายเงินสดค่ะ
ทอนทอนเจ็ดสิบหน่อยเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวเลยหรือว่าเปรี้ยวมัน เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ สามสิบบาทครับพี่ชุดเดียว เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ พี่สาวเอากี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
ลูกค้านี่ต่อคิวเข้าไม่หยุดเลยนะทุกคน
เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสอง
ก็แวะมาอุดหนุนทางร้านได้นะครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับ
สองชุดต่อ เปรี้ยวมันสองชุด
ชุดละสามสิบนะครับ
สามสิบสองชุดห้าสิบไปเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลยชุดสามสิบบาทเลยสองชุด เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เร็ว เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ ครับผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลย ชุดละสามสิบบาทเลย เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่สาว เอาเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับแม่ เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมัน แม่กี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับ
เดียวชุดเดียว
ชุดละสามสิบบาทเลย เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลย สามสิบบาทครับพี่ สามสิบสองชุดห้าสิบเลยครับเจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลยเลยเปรี้ยวมันนี่ครับ เหลือไม่เยอะแล้วนะครับพี่สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่
อ่ะมามาชุดหนึ่ง
มาชุดหนึ่งเพิ่มไปชุดหนึ่ง ผมครับแม่ เจ้าเก่าเจ้าเดิมสะพานสามเลยชุดสามสิบบาทเลยครับพี่ ชุดละสามสิบบาทหรือเปรี้ยวมันครับพี่ชายเปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่ เปรี้ยวกี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ ชุดละสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ชาย เอาไหม มาดิจิ้มแล้ว
เชิญเลยประมาณเลยครับชุดละสามสิบบาทเลยครับ
ชุดละสามสิบบาทเล ย สามสิบบาทครับพี่ ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันครับพี่เร็ว
เอาเปรี้ยวมันเปรี้ยวมันสองชุดพี่
เปรี้ยวเลยหรือเปรี้ยวมันนะ
เปรี้ยวมันสองชุด
สองชุด สามสิบสองชุดห้าสิบครับพี่ นี่ เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่ชาย เปรี้ยวเปรี้ยวเลยเอากี่ชุดสามสิบสองชุดห้าสิบพี่ สองชุดนะ สองชุดเหมือนเดิม อ่าพี่นิพนธ์สองชุดแล้วต่อด้วยพี่นุ่นสองชุด เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่เร็วแถมหวานไปด้วยหนึ่งถุง
อร่อยเหมือนเดิมทุก
เหมือนเดิม ให้ทำร้อยทีก็อร่อยเหมือนเดิม เปรี้ยวสองชุดนะ สามสิบสองชุดห้าสิบเลยครับพี่เร็ว
เอาครับคลิปนี้บ่าวนิพลฝากไว้เท่านี้ก่อนทุกคนอย่าลืมแวะมาอุดหนุนอย่าลืมแวะมาเที่ยวงานกันได้นะครับผมกับร้านมะม่วงเจ้าเก่าเจ้าเดิมนะครับผม
เจ้าเก่าเจ้าเดิมสามสามเลยครับพี่เร็ว ของดีดอนเมืองเลยครับพี่ชุดสามสิบบาทเลย
สวัสดีครับ
เปรี้ยวเลยเปรี้ยวมันครับพี่ชุด